สวัสดีค่ะคุณเค้ก
สวัสดีครับ
เห็นว่าปีนี้คุณเค้กไปเที่ยวมาทั้งฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น และฮาร์บินประเทศจีนทั้งสองแห่ง เลยอยากจะขอให้คุณเค้กช่วยเล่าให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อย เผื่อใครยังลังเลอยู่และตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะไปที่ไหน
ได้เลยครับ
คำถามแรก ความหนาวต่างกันไหมคะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเค้กไปทั้งสองที่นี้ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ ก็คือในเดือนมกราคมเดือนเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนตัวนะครับมีความรู้สึกว่าที่ฮาร์บินจะมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นมากกว่าที่ฮอกไกโดนะครับ ซึ่งที่ฮอกไกโดครับจะมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 0 ถึง-10 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ที่ฮาร์บินครับจะมีอุณหภูมิต่ำกว่านะครับ ก็คือตั้งแต่-10 ถึง-30 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวครับ
คำถามที่ 2 การแต่งกายมีอะไรที่ต้องจัดแบบพิเศษบ้าง
ก็ทั้งสองที่นะครับก็ต้องใส่เสื้อผ้าหลาย ๆ ชั้น อันนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะชั้นในสุดนะครับ ก็ควรที่จะเป็น Heattech หรือว่า long john ครับ ส่วนรองเท้านะครับ ก็ควรที่จะเป็นรองเท้าที่มีฟันปลาด้านล่างนะครับ เพื่อสำหรับการลื่นบนหิมะครับ สำหรับที่ฮอกไกโดนะครับ เค้กยังมีความรู้สึกสบายๆนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่หมวกกับถุงมือนะครับ แต่ว่าพอไปฮาร์บินโดยใช้เครื่องแต่งกายชุดเดิมชุดเดียวกันเนี่ยครับ ก็รู้สึกหนาวจนทนไม่ไหวขึ้นมาทันทีเลยนะครับทำให้ต้องไปซื้อเพิ่มครับ อย่างเช่นนะครับที่ต้องซื้อเพิ่มก็จะมีหมวกนะครับ จะมีที่คลุมหูนะครับ แล้วก็จะมีถุงมือครับ แล้วก็จะมีผ้าปิดหน้าด้วยครับ แล้วก็ต้องเดินหาที่อุ่นๆสำหรับเข้าไปหลบบ่อยมากครับที่ฮาร์บิน
คำถามที่ 3 อันนี้คนไทยอยากรู้มากๆว่าหิมะที่ไหนมีเยอะกว่ากัน
ถึงแม้ฮาร์บินจะหนาวเย็นกว่า แต่กลับมีหิมะน้อยกว่าฮอกไกโดอย่างเห็นได้ชัด แถมหิมะยังไม่นุ่มฟูอีกต่างหาก คุณภาพหิมะที่ฮอกไกโดนะครับ โดยเฉพาะที่เมืองนิเซโกะก็ดีกว่ามากๆครับ เรียกว่า powder snow นะครับ ส่วนที่ฮาร์บินนะครับ โดยเฉพาะที่หมู่บ้านหิมะ เราสังเกตเห็นเขามีการใช้เครื่องทำหิมะเทียมขึ้นมาครับ ซึ่งแสดงว่าหิมะที่ตกลงมานั้นยังไม่เพียงพอครับ กับนะครับในถ้าใครเข้าไปดูในคลิปเต็มในช่องของเค้กนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนที่เค้กอยู่ฮอกไกโดครับเวลาหิมะตกลงมาแล้วก็จะเห็นรูปที่ถ่ายติดหิมะอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ฮาร์บินครับหิมะที่ตกลงมาจะเป็นหิมะฝอยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ถ่ายรูปไม่ติดครับ ทั้งนี้นะครับเท่าที่สังเกตนะครับ ทางฮาร์บินก็จะมีการจัดการกับหิมะได้ดีกว่านะครับ ตามทางเดินนะครับเขาก็จะใช้เครื่องเป่าหิมะออกจนหมดนะครับ ในขณะที่ฮอกไกโดครับเขาจะปล่อยหิมะให้เรี่ยราดตามทางเดินนะครับ แล้วก็จะทำให้เวลาคนมาเหยียบไปก็จะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็ลื่นได้ครับ
คำถามที่ 4 เรื่องการเดินทางที่ไหนสะดวกกว่ากัน จีนมีรถไฟความเร็วสูงแล้วจริงไหม
สำหรับการเดินทางภายในภูมิภาคนะครับฮอกไกโดก็มีเส้นทางรถไฟที่ครอบคลุมมากกว่าฮาร์บินนะครับ ซึ่งที่ฮาร์บินนะครับ เรายังคงจำเป็นที่จะต้องโดยสารรถบัสนะครับ เพื่อไปยังหมู่บ้านหิมะครับ โดยใช้ระยะเวลานั่งรถบัสนานถึง 5 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเมืองอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ปักกิ่ง ฉางไปซาน หรือว่าย่ากุรีครับ ตอนนี้เขาก็มีรถไฟความเร็วสูงแล้วเช่นเดียวกันครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในช่วงฤดูหนาวครับ ที่ฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความตรงต่อเวลาครับ แต่ว่าในขณะที่เราไปนะครับ พบว่ามีรถไฟที่ delay หรือว่าล่าช้ากว่ากำหนดการตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งน่าแปลกใจมาก ฮอกไกโดมีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพวันละหลาย flight แต่ฮาร์บินยังไม่มีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพ ยังคงจำเป็นที่จะต้องใช้บริการต่อเที่ยวบินภายในประเทศจีนอยู่ ยกเว้นในบางช่วงเวลาที่มีเที่ยวบินเช่าเหมาลำหรือ charter flight ให้บริการ ทั้งนี้ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพไปฮอกไกโดบินตรงใช้เวลา 7 ชั่วโมง ส่วนไปฮาร์บินบินตรงใช้เวลา 6 ชั่วโมง
ที่ฮอกไกโดสามารถใช้แผนที่ของ Google Maps ได้เลย แต่ที่ฮาร์บินเราจะต้องโหลดแอป Counter Map หรือ A-Map ซึ่งตอนนี้มีภาษาอังกฤษแล้ว หรือจะโหลดแอปไป่ตู Map ก็ได้เช่นเดียวกัน ประเทศญี่ปุ่นสามารถใช้ใบขับขี่สากลตามอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งเป็นแบบ 1 ปีได้เลย ส่วนในประเทศจีนจำเป็นจะต้องจ้างไกด์แล้วก็ทำใบขับขี่ของประเทศจีน
คำถามที่ 5 ค่าใช้จ่าย ญี่ปุ่นต้องแพงกว่าจีนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ดูเหมือนว่าค่าครองชีพในฮอกไกโดจะต้องแพงกว่าฮาร์บินอยู่พอสมควรนะครับ แต่พอเรามาสรุปค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วนะครับ พบว่าฮาร์บินจะถูกกว่าฮอกไกโดอยู่ไม่มากนักครับ ทั้งนี้นะครับก็อาจเป็นเพราะที่ฮาร์บินนะครับ เราจะต้องเสียค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นงาน Ice and Snow World นะครับ หมู่บ้านหิมะ แล้วก็หมู่บ้านรัสเซียโวกาแมนเนอร์เป็นต้นครับ ต่างจากที่ฮอกไกโดนะครับ ซึ่งสถานที่ส่วนใหญ่เข้าฟรีครับ ส่วนการใช้จ่ายที่ฮอกไกโดนะครับ เราสามารถใช้บัตรเครดิต บัตร IC ต่างๆ และเงินสดได้ครับ แต่ก็อาจจะมีบางสถานที่แล้วก็รถบัสบางคันนะครับ ที่ยังไม่รับบัตรเครดิตครับ ส่วนในฮาร์บินนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าที่จีนตอนนี้เขาเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้จ่ายผ่าน Alipay แล้วก็ WeChat Pay ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเครื่องรูดบัตรเครดิตนะครับ ให้ใช้การสแกนแทนครับ
คำถามที่ 6 เรื่องการสื่อสารไม่ได้ทั้งภาษาญี่ปุ่นและจีนเลยทำยังไง
ทั้งสองประเทศนะครับก็ใช้ภาษาของตัวเองนะครับทำให้คนไทยทั่วไปก็ไม่สามารถอ่านหรือฟังได้เหมือนกันนะครับ เราเลยจำเป็นต้องใช้ Google Translate นะครับ แต่เท่าที่สังเกตนะครับ ชาวฮอกไกโดครับจะใช้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่าชาวฮาร์บิน
คำถามสุดท้าย งานเทศกาลน้ำแข็งและหิมะที่ไหนดีกว่ากัน
ดีใจที่มาถึงคำถามสุดท้ายสักทีนะครับสำหรับงาน Harbin Ice and Snow World ครับ ก็มีขนาดที่ใหญ่กว่างาน Sapporo Snow Festival ในเรื่องของพื้นที่อันนี้ก็คือใหญ่กว่ามหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ยังมีช่วงการจัดงานที่ยาวกว่าครับ ก็คือตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวครับ ในขณะที่ซัปโปโรนะครับเขาจะจัดแค่ช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นครับ ทั้งนี้นะครับงานที่ซัปโปโรนะครับจะจัดในหลากหลายสถานที่กว่านะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเข้าชม
สุดท้ายนี้คุณเค้กช่วยสรุปหน่อยว่าผู้ชมควรไปที่ไหนดีคะ
เค้กก็ไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าทั้งสองที่นี้ที่ไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ก็แนะนำให้ทุกคนลองไปทั้งสองที่เหมือนกับเค้กเลยดีกว่า